สวัสดีค่ะ เรื่องถัดไปที่จะพูดถึงก็คือกล้องโทรทรรศน์นะคะ โดยในเนื้อหาของบทนี้จะพูดเน้นย้ำถึงกล้องโทรทรรศน์ในย่านคลื่นที่ตามองเห็นนะคะ ในรูปภาพนักศึกษาคงจะคุ้นเคยกันดี บุคคลผู้นี้นะคะเป็นคนที่มี อิทธิพลอย่างมากต่องานทางด้านเอกภพวิทยาในปัจจุบัน เขาก็คือเอ็ดวิน ฮับเบิลนะคะ ขณะ ในสมัยนั้นเขาได้ทำการสังเกตการ กาแล็กซี่ ที่หลายๆกระจุก นะคะโดยใช้ เส้นสเปกตรัมแคลเซียม2โดยเฉพาะเส้น K line กับ H line นะคะดูว่ามันเคลื่อนที่สัมพัทธ์ขณะ ที่วัดจากห้องปฏิบัติการหรือวัดในสภาวะหยุดนิ่งอย่างไร เราก็จะรู้ว่าความยาวคลื่นนั้นมันยาวออกหรือหดสั้นเข้าเผอิญว่า ตอนนั้นมันเป็นความโชคดีคือเขาพบว่าทุกๆดาราจักรจะมี ค่าความยาวคลื่นที่ ยาวออก ซึ่งนั่นหมายความว่ายิ่งความยาวคลื่นยาวออกมากเท่าไหร่นะคะดาราจักรมันก็จะเคลื่อนที่เร็ว หรือหนีห่างออกจากผู้สังเกตมากเท่านั้น ซึ่งต่อมาจึงทำให้เขาค้นพบ สิ่งที่เรียกว่าค่าตัวแปรฮับเบิลนั่นเองนะคะทำไมเราต้องเรียกว่าค่าตัวแปรฮับเบิลก็คือว่ามันไม่ใช่ค่าคงที่ แต่มันแปรเปลี่ยนตามเวลา แต่สิ่งที่เราวัดได้หรือวิเคราะห์ได้ณขณะนั้นคือเราถือว่าเป็นข้อมูลที่ได้ณปัจจุบัน ของเราเองนะคะ เนื้อหาที่จะพูดถึงก็ได้แก่ ชนิดของกล้องโทรทรรศน์ ว่ามีกี่ประเภทนะคะที่ใช้งานในหลักๆที่ตามโรงเรียนแล้วก็ตามมหาวิทยาลัยหรือว่าบุคคลทั่วไปเขาใช้งาน ที่นิยมชมชอบใช้มีอะไรบ้าง ความคลาดนะคะการแก้ความคลาดแบบต่างๆคลาดมันก็คือ ความไม่สม่ำเสมอหรือ perfect หรือสมบูรณ์ของมันโดยเฉพาะที่เกิดกับเลนส์หรือกระจกนะคะ จากนั้นก็จะพูดถึงคุณสมบัติทางกายภาพของกล้อง นะคะ ว่าอันนี้แก่กำลังรวมแสงเป็นอย่างไร การหา magnitude limiting หรือขีดจำกัดของโชติมาตรที่จะวัดได้จากกล้องแต่ละตัว ถ้ามีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางหน้ากล้องใหญ่และเล็กอย่างเงี้ย มันจะวัดโชติมาตรได้ต่ำสุดเท่าไหร่นะคะ รวมไปถึงกำลังขยายของกล้อง ว่ามันจะขยายมากหรือน้อย นะคะอัตราส่วนโฟกัสมีความสำคัญอย่างไรต่องานทางด้านดาราศาสตร์นะคะ ความละเอียดเชิงมุมของกล้องโทรทรรศน์ก็มันสามารถแยก แยกในนี้คือแยกภาพของวัตถุที่เป็น2ชิ้นหรือ2วัตถุนะคะให้มันแยกออกจากกันได้มากที่สุดเท่าไหร่ในหน่วยของฟลิปดาหรือลิปดาหรือองศาก็ว่าไป จะได้พูดถึงขาตั้งกล้องนะคะที่นิยมใช้กันมีกี่ประเภท รวมไปถึงอุปกรณ์ทางด้านภาคสังเกตการอื่นได้แก่ CCD แล้วก็สเปกโตรกราฟ กล้องโทรทัศน์นะคะ หรือภาษาอังกฤษว่า Telescope เป็นกล้องส่องทางไกลซึ่งนักดาราศาสตร์ใช้ในการศึกษาวัตถุบนท้องฟ้ามันจะมีคุณสมบัติที่เด่นๆอยู่ด้วยกัน2ประการก็คือว่า อย่างแรกเลยความสามารถในการรวมแสง กล้องโทรทัศน์สามารถรวมแสงได้มากกว่าดวงตาของมนุษย์ จึงทำให้เราสามารถมองเห็นวัตถุซึ่งมีความสว่างน้อยๆนะคะ บนท้องฟ้าได้เช่นเนบิวลาแล้วก็ ดาราจักรหรือกาแล็กซี่เป็นต้น หรือวัตถุอื่นๆนะคะ อย่างที่สองก็คือว่า มันสามารถมีความสามารถในการขยายที่นี้ก็คือขยายทำให้ภาพดูเหมือนว่าใหญ่ยิ่งขึ้นนะคะ ทำให้เราสามารถมองเห็นรายละเอียดของวัตถุได้มากขึ้นยกตัวอย่างเช่นเราจะเอากล้องสองตาหรือว่ากล้องโทรทัศน์มาส่องดูหลุมบนดวงจันทร์ดูดาวคู่ดูดาวเคราะห์อย่างนี้เป็นต้นนะคะนี่คือคุณสมบัติเด่นๆที่ใช้กล้องโทรทัศน์ อุปกรณ์ที่สำคัญของกล้องโทรทัศน์ก็คือเลนส์นูนนะคะ มีหน้าที่รวมแสงให้มาตกที่จุดโฟกัส แล้วก็เรียกระยะทางระหว่างจุดกึ่งกลางของเลนส์กับจุดโฟกัสว่าความยาวโฟกัสหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า focal length แต่ถ้าหากว่าเราใช้เลนส์นูนนะคะส่องมองวัตถุที่อยู่ระยะใกล้กว่าความยาวโฟกัส เลนส์นูนเนี่ยสมมติว่าเราเอาระยะวัตถุมาวางไว้ที่นี่นะคะสั้นกว่าโฟกัส เลนส์นูนมันก็จะทำหน้าที่การขยายภาพยกตัวอย่างเช่นหมอดูเนี่ยเอาแว่นขยายใช่ไหมคะ จับมือของเราอย่างเงี้ยแล้วก็เอามาใกล้ๆใกล้ๆมากๆเพื่อที่จะได้เห็นภาพมันขยายขึ้น ซึ่งณตำแหน่งของมือของเราณขณะนั้นมันอยู่ใกล้กว่าโฟกัสจึงทำให้เห็นภาพขยายใหญ่หัวตั้ง ที่ตรงข้ามถ้าสมมติว่าใช้เลนส์นูนส่องมองวัตถุที่อยู่ระยะไกลกว่าความยาวของโฟกัสอย่างนี้เป็นต้น เลนส์นูนนั้นก็จะช่วยในการรวมแสงและก็ทำให้ได้ภาพหัวกลับนะคะ เห็นภาพหัวกลับของวัตถุ ก็ขนาดก็จะเล็กกว่าวัตถุนี้เป็นต้น จากรูปภาพด้านซ้ายมือนะคะคือคุณกาลิเลโอ กาลิเลอี มีช่วงชีวิตในการเกิดระหว่างปี 1564 ถึงปี 1612 เขาเป็นบุคคลคนแรกนะคะที่ทำการศึกษาเทหวัตถุบนท้องฟ้าโดยใช้ กล้องโทรทัศน์ ตามที่จริงมันมีคนแรกที่ผลิตกล้องโทรทัศน์ได้แต่ว่าเขาเป็นคนเดียวที่ ใช้อุปกรณ์นะคะคือกล้องโทรทัศน์นั้นศึกษาเทหวัตถุจริงๆ เพราะบางหนังสือบางเล่มบางตำราก็เลยบอกว่าเขาคือบิดาแห่งกล้องโทรทัศน์นะคะ นี้ในรูปภาพด้านขวามือก็จะเป็นสมมติว่ามีวัตถุที่ให้แหล่งกำเนิดเป็นแสงออกมานะคะผ่านเลนส์ เลนส์ตัวแรกซึ่งอยู่ใกล้วัตถุก็จะเรียกว่า objective lens หรือเลนส์ใกล้วัตถุนะคะมีหน้าที่รวบรวมแสง แต่ว่าเลนส์ชุดหลังเนี่ยมันมีขนาดเล็กกว่าอยู่ใกล้ตาของผู้สังเกตก็จะเรียกว่าเลนส์ใกล้ตาหรือ eyepiece นะคะ เนื่องจากว่าภาพที่ได้จากวัตถุซึ่งอยู่ไกลมากๆมาตกที่โฟกัสหรือหน้าโฟกัสเนี่ยจะทำให้เกิดภาพขนาดเล็กเลยจำเป็นต้องให้เลนส์อีกหนึ่งตัวมาขยายรูปภาพให้มันใหญ่ขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือคุณสมบัติเด่นๆของเลนส์ใกล้ตา ระยะนะคะจากเลนส์ไปถึงระนาบโฟกัสอันนี้ F ห้อยด้วย O เขาเรียกว่าความยาวโฟกัสของเลนส์ใกล้วัตถุแต่ถ้าจากระนาบโฟกัสไปยังเลนส์ใกล้ตานะคะ F ห้อยด้วย E ก็คือเป็นความยาวโฟกัสของเลนส์ใกล้ตาในกรณีแบบนี้ภาพที่ได้จะเป็นภาพจริงหัวกลับ ขนาดเล็กกว่าวัตถุค่ะ ดูประเภทของกล้องโทรทัศน์นะคะที่นิยมใช้กันก็ได้แก่ประเภทแรกคือกล้องแบบหักเหแสงภาษาอังกฤษเรียกว่า reflecting telescope นะคะ ในกล้องประเภทนี้จะใช้เลนส์นูนอย่างน้อย 2 ชิ้นประกอบกันนะคะชิ้นหนึ่งเป็นเลนส์ใกล้วัตถุก็คืออยู่ด้านหน้าของกล้องโทรทัศน์ อีกชิ้นหนึ่งเรียกว่าเลนส์ตาหรือเลนส์ใกล้ตาอยู่ตำแหน่งใกล้ตาของผู้สังเกตนะคะ รูปร่างของรูปจำลองนะคะของกล้อง แบบหักเหแสงที่ส่วนใหญ่ในโรงเรียนเขามีใช้กันก็จะประมาณนี้ อีกประเภทคือกล้องแบบสะท้อนแสงภาษาอังกฤษเรียกว่า reflecting telescope นะคะกล้องโทรทัศน์แบบสะท้อนแสงนั้นจะประกอบไปด้วยกระจกเว้าพาราโบลา เรียกว่ากระจกหลัก นะคะ แล้วก็หรือภาษาอังกฤษคือ primary mirror กับเลนส์ตาอีกตัวหนึ่ง พ้นแสงเข้ามาเป็นแสงขนานจากวัตถุซึ่งไกลมากนะคะ ตกกระทบเข้าที่กระจก นะคะกระจกของเลนส์กระจกใกล้วัตถุ objective mirror มันก็จะ สะท้อนออก ไปเจอกันกับกระจกในแนวทแยงนะคะแล้วก็สะท้อนเข้าที่เลนส์ใกล้ตา เพราะเราจะเห็นได้ว่ากล้องแบบสะท้อนแสงส่วนมาก body มันจะค่อนข้างสั้นน้ำหนักเบานะคะ แล้วก็คนเขานิยมชมชอบที่ใช้กัน เนื่องจากว่าเมื่อกี้เป็นกล้องแบบสะท้อนแสงใช่ไหมคะก็มันยังมีพวกชนิดย่อยๆอีกหลายชนิดด้วยกันที่คนไทยนิยมใช้หรือว่าชาวต่างชาตินิยมใช้กันนะคะยกตัวอย่างเช่น กล้องโทรทรรศน์สะท้อนแสงแบบนิวตันภาษาอังกฤษว่า Newtonian Reflector นะคะ จะมีกระจกเว้าอยู่ท้ายกระบอก ที่ด้านหน้าใกล้กันกับปากกระบอกกล้องมีกระจกเฉียง 45 องศานะคะเพื่อสะท้อนแสงออกไปทางด้านข้างลำตัวกล้อง แล้วก็จะมีเลนส์ตาติดอยู่เวลาส่องดูจึงต้องส่องดูด้านข้างของลำกล้องอย่างเหมือนในรูปนี้นะคะ ชื่อที่แต่งตั้งนี้ขึ้นก็คือเพื่อให้เกียรติกับ นิวตันนั่นเองเพราะว่าเขาเป็นคนออกแบบกล้องประเภทนี้ นะคะกระจกหลักอยู่ฝั่งนี้แสงขนานผ่านเข้ามาของวัตถุสะท้อนออกไปแล้วผ่านกระจกเอียง 45 องศานะคะก็จะสะท้อนออกเข้าสู่เลนส์ใกล้ตา หรือตรงที่ผู้สังเกตอยู่ด้านข้างนะคะ อีกประเภทถัดมาคือกล้องโทรทรรศน์สะท้อนแสงแบบคลาสสิเกน คลาสสิเกนก็จะมีกระจกนูนนะคะชิ้นเล็กๆเรียกว่ากระจกรอง secondary mirror ที่นี่อยู่ที่ด้านหน้าของตัวกล้องนะคะกระจกชิ้นนี้จะสะท้อนแสงจากกระจกหลักผ่านรูที่อยู่ตรงกลางของกระจกหลักอีกทีนึงซึ่งเลนส์ตาซึ่งติดอยู่ที่ด้านหลังของกระจกหลัก จะช่วยย่นระยะความยาวของตัวกล้องนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีลักษณะเป็นค่อนข้างสั้น แสงขนานเข้ามานะคะผ่านกระจกหลัก สะท้อนออกผ่านกระจกรองนะคะ ที่นี่เป็นกระจกนูนชิ้นเล็กๆแล้วก็สะท้อนออกก็สู่เลนส์ตา เพื่อไปลงโฟกัสที่เลนส์ตา เพราะเห็นไหมคะ body มันจะค่อนข้างสั้นหน่อย เป็นแบบคลาสสิเกรนแต่ถ้าเป็นแบบชมิดคลาสสิเกนนะคะชมิดคลาสสิเกนก็คล้ายๆกันกับคลาสสิเกนนั่นแหละค่ะแต่ว่า มีกระจกปรับความโค้งหรือ corrector plate เห็นไหมคะ มันจะติดอยู่ด้านหน้าของตัวกล้องเที่ยวนี้ฝั่งซ้ายมือรูปภาพนี้นะคะจะเห็นได้ว่าแสงขนานเข้ามานะคะผ่านเข้ามาปุ๊บมาเจอกระจกหลักใช่ไหมคะ reflect สะท้อนออกไปเจอกระจกรองซึ่งเป็นกระจกนูนแล้วค่อย ไปรวมกันกับผ่านกระจก diagonal ปุ๊บสะท้อนออกเข้ามาที่เลนส์ใกล้ตา เพราะตรงด้านหน้ามันจะมี corrector plate อยู่นะคะอันนี้คือข้อแตกต่างของชมิดคลาสสิเกน คน นักดูดาวนี้ชอบใช้กันเพราะว่ามันมีขนาดกระทัดรัดและก็น้ำหนักเบา ประเภทถัดไปคือกล้องโทรทัศน์แบบมักซูตอฟ หรือเขาเรียกว่ามักซูตอฟคลาสสิกเกนก็คล้ายกันกับแบบชมิดคลาสสิกเกนนะคะแต่ค่าความโค้งกระจกด้านหน้าต่างกัน กระจกปรับความโค้งของกล้องชนิดนี้จึงดูคล้ายว่าเป็นเลนส์เว้า ของเลนส์ super telephoto ชนิด reflex เพราะฉะนั้น สำหรับนักถ่ายภาพทั่วไปจึงนิยมใช้กล้องประเภทนี้ แสงขนานใช่ไหมคะมาจากวัตถุมาผ่านที่ primary mirror หรือกระจกหลักแล้วก็สะท้อนเข้าไป ผ่านกระจกรองจะเห็นว่ามันมีขนาดที่แตกต่างกันนะคะ มีความโค้งของกระจกที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นมันก็จะสะท้อนออกจาก secondary mirror เข้าสู่ที่ focal plane แล้วก็เข้าสู่ eyepiece อีกทีหนึ่งนะคะก็ลักษณะคล้ายๆกันแต่ว่าความแตกต่างของกระจกมัน ด้านหน้ามันต่างกันนั่นเอง ทีนี้พอเราทราบว่าชนิดของกล้องโทรทัศน์มีอะไรบ้างแล้วก็มาดูถึงความไม่ perfect หรือเขาเรียกว่าความคลาดนะคะของอุปกรณ์ที่ใช้งาน อย่างแรกเขาเรียกว่าความคลาดทรงกลม spherical aberration ในกรณีของเลนส์ใกล้วัตถุนะคะที่มีผิวโค้งเป็นทรงกลม ก็คือ ตัวเลนส์ซึ่งอยู่ด้านหน้ามันก็จะทำให้แสงที่มาตกกระทบบริเวณขอบกล้องมีจุดโฟกัสต่างไปจากจุดโฟกัสของแสงที่ตกบริเวณของกล้องนะคะยกตัวอย่างในรูปภาพด้านล่างชนิดว่า แสงขนานวิ่งผ่านเข้ามาที่เลนส์ใช่ไหมคะที่มีรูปทรงเป็นทรงกลม ถ้าหากว่ามันไม่สมบูรณ์จริงมันจะทำให้แสงเนี่ยเบ่งเบนแล้วก็ตัดที่จุดโฟกัสแตกต่างกันออกไป นะฮะ ภาพที่ได้ก็จะเกิดเป็นลักษณะความเบลอ เพราะฉะนั้น เบลอหรือว่ามันไม่ชัดเจนนั่นเองวิธีแก้ไขก็คือว่าเพิ่มความยาวโฟกัสเมื่อเทียบกับขนาดของหน้ากล้องหรือว่าทำให้อัตราส่วนของ โฟกัสต่อเรียกว่า focus ratio มากขึ้นนะคะ นี้ในกรณีของ spherical aberration ประเภทถัดมาถ้าเป็นความคลาดรง chromatic aberration ก็จะเกิดขึ้นกับกล้องระบบแบบหักเหแสงเป็นหลัก เพราะเนื่องจากแสงสีขาวนั้นก็ประกอบไปด้วยคลื่นแสงสีที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นถ้าผ่านเลนส์ที่ไม่ perfect เนี่ยมันจะทำให้แยก split แสงสีออกมานะฮะ แล้วก็แสงสีเหล่านี้เนี่ย ถ้าผ่านเลนส์ที่มันไม่ดีใช่ไหมคะ มันก็จะแยกอันไหนวิ่งช้ากว่า เช่นแสงสีน้ำเงินก็จะตกฉากหลังเนี่ย ยังไม่ถึงโฟกัสนะคะก่อนจนกระทั่งว่าแสงสีที่มันวิ่งเร็วที่สุดก็แสงสีแดงก็ตกอยู่ข้างหลังนี้พี่น้องแยกเป็นแสงสีออกมา ซึ่งเราไม่ต้องการแต่จริงๆเราต้องการให้ทั้งมีกี่สีก็ช่าง จะต้องไปรวมกันและตกที่โฟกัสพอดี ภาพที่ได้เห็นไหมคะ มันก็จะมีริ้วขอบเห็นได้ว่ามันมีหลายสีเลย ริ้วขอบเป็นสีเป็นสีไป แบบนี้นี่ ก็ วิธีแก้ปัญหาทำยังไงใช่ไหมคะ เราก็จะนำเลนส์ชนิดอื่นมาประกบซ้อนกันนะคะเพื่อให้แสงสีแต่ละอันตกที่โฟกัสพอดี ก็คือว่าเอาอีกตัวนึงมาประกบซะเพื่อแก้ความคลาดของเลนส์ตัวข้างหน้าเลนส์ใกล้วัตถุแล้วก็ทำให้แสงสีแต่ละอันนี้ไปตกที่โฟกัสพอดีเหมือนในรูปด้านขวามือ แต่ปัญหาคือว่า ถ้าคุณเอาเลนส์อีกตัวหนึ่งเนี่ยหรือกระจกอีกตัวหนึ่งมาประกอบ มันจะทำให้เกิดความยุ่งยากมากๆคุณต้องใส่คนชำนาญการในการทำหรือแก้ไขเรื่องนี้แล้วก็อีกอย่างคืออุปกรณ์ค่อนข้างราคาแพงนะคะถ้าคุณเล่นกับเลนส์หรือกระจกแล้วเพราะฉะนั้นก็ การแก้ไขแบบนี้ค่อนข้างเสี่ยงไม่คุ้มที่จะลงทุน มันก็คือว่าตอนที่ผลิตเนี่ยจะต้องให้ดีที่สุดนะคะ เอาล่ะต่อไปคุณสมบัติทางกายภาพของเลนส์นะคะกับกล้องที่เราจำเป็นต้องรู้ว่าได้แก่ กำลังรวมแสงนะคะภาษาอังกฤษเรียกว่า light gathering power มันเป็นอัตราส่วนของกำลัง มันเกิดจากอัตราส่วนของขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเลนส์ A คิดเทียบกับเลนส์ B ทั้งหมดยกกำลังสอง เหล่านี้มาจากไหนใช่ไหมคะก็มาจากพื้นที่ที่ได้รับแสงของเลนส์ตัวที่1คิดเทียบกับตัวที่2นั่นเอง นะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูตัวอย่าง เมื่อเปรียบเทียบเลนส์ของกล้องโทรทัศน์ซึ่งมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 500 มิลลิเมตรกับดวงตาของมนุษย์ มีขนาด 5 มิลจะเป็นเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวขออนุญาต ใช้โปรแกรมเพิ่มเติม เพราะฉะนั้นเมื่อกี้บอกว่าหน้ากล้องขนาดเท่ากับ 500 มิลใช่ไหมคะ หน้ากล้องขนาด 500 มิล มันเป็นหน่วยออเดอร์เดียวกันแล้ว แล้วก็ตานี่ขนาด 5 มิล นะคะ ทั้งหมดกำลังสอง ก็คือจะได้ 10,000 เท่านั่นเอง นะคะเพราะความหมายหลักๆมันก็คือว่าอะไร ก็คือว่า ด้วยกล้องโทรทัศน์ขนาด 500 มิลลิเมตรเนี่ยมันจะมีความสามารถในการรวมแสงซึ่งดีกว่าตาของมนุษย์ได้หมื่นเท่านั่นเอง ตัวถัดไปคือ magnitude limiting นะคะ เป็นการคำนวณหาชุติมาตรปรากฏที่จะพอสังเกตการได้จากกล้องโทรทัศน์โดยคิดเทียบกับตาของมนุษย์นะคะ จากกำลังรวมแสงเมื่อกี้นี่นะคะก็คือในที่นี้กำหนดเป็น G ห้อยด้วย L เพราะ GL หรือกำลังรวมแสงที่ได้คือสัดส่วนจาก ที่ต่างว่าสมมติเราเปรียบเทียบเป็นกับเลนส์ใกล้วัตถุนะคะก็คือเป็นขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของเลนส์ D ห้อย O นะคะคิดเทียบกับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของกระจกตามนุษย์ DI ทั้งหมดกำลังสองโอเคไหมคะ ทีนี้ จากเรื่องของโชติมาตร ถ้าเราเปรียบเทียบโชติมาตรของดาวสองดวงซึ่งมีค่าความสว่างเป็น AM และก็ AN ตามลำดับ เราจะได้ว่าผลต่างหรือว่าการเปรียบต่างของโชติมาตร2ของดาว2ดวงนั่นก็คือเท่ากับ 2.5 คูณด้วยล็อกของความสว่างลำดับที่ m นะคะ คิดเทียบกับความสว่างลำดับที่ n เพราะฉะนั้น ในการเปรียบเทียบแมกนิจูดนะคะที่กล้องโทรทัศน์จะสามารถสังเกตการได้คิดเทียบกับตาเปล่าของมนุษย์นะคะจึงเป็น กลับมาที่หน้านี้นะคะ อาจจะเลื่อนลงมาอีก เพราะเมื่อกี้เราบอกว่า light gathering ใช่ไหมคะ เท่ากับสัดส่วน ของ เลนส์ใกล้วัตถุ เส้นผ่านศูนย์กลางของเลนส์ใกล้คิดเทียบกับตา ทั้งหมดกำลังสอง นี่คือสมการที่1แล้วต่อไปเราก็พบว่า magnitude difference นะคะหรือผลต่าง ของ โชติมาตร ที่เกิดขึ้นเมื่อเทียบของดาวสองดวงคือ 2.5 ล็อกของ ดาวที่มีความสว่างลำดับที่ m คิดเทียบกับที่ n โอเคไหมฮะที่2เพราะ ในกรณีถ้าเราจะคิดหาผลต่างของโชติมาตรเหมือนกัน แต่คิดเทียบกับ2วัตถุซึ่งมีขนาดเส้นผ่านต่างกัน เส้นผ่านศูนย์กลางต่างกันเราก็จะได้ว่า มันก็คืออะไรฮะ การเปรียบต่าง ของโชติมาตร ที่ได้จาก กล้องโทรทัศน์ คิดเทียบกับ ตาของมนุษย์ มันก็คือ 2.5 ล็อก ของ GL นั่นเอง ในที่นี้เราก็ให้เป็น G max ก็แล้วกัน นะคะ แต่ว่า GL มันจาก1นะคะ จาก1 จึงได้ว่า G max ของเราจริงๆ เท่ากับ 2.5 ล็อกของ D object ใช่ไหมฮะเลนส์ใกล้วัตถุคิดเทียบกับตา ทั้งหมดกำลังสอง เอาทำไปทำมา2ฟลิปมานี่ มันก็คือ 5 ของ log do by dy นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนี้ยังไม่ใช่คำตอบ เพราะเราต้องการทราบว่าอ้าวแล้วถ้าอย่างนั้นนะโชติมาตรที่ต่ำที่สุด นะ เพราะฉะนั้น โชติมาตรเป็นอะไรเนาะ โชติมาตร ที่ต่ำที่สุด ที่ตา มนุษย์ โทษค่ะที่กล้องโทรทัศน์ สามารถสังเกตเห็นได้ จึงเป็น ค่าที่ได้นี้ถูกไหมฮะ บวก6ที่ต้องใช้บวก6อันเนื่องมาจากว่า ตาของมนุษย์เนี่ย มันดูได้ต่ำสุดที่นี่ เพราะมันก็ต้องบวกเข้าไปอีก จะเป็นค่าที่ต่ำหรือมัวที่สุดที่กล้องจะดูได้ค่ะ โอเคไหมคะ กลับมาที่สไลด์ เพราะฉะนั้นนี่จึงเป็นที่มาของสมการด้านล่างนะคะ ตัวอย่าง เราจะมาคำนวณหา magnitude limiting นะคะของกล้องโทรทัศน์ของประเทศไทยซึ่งมีขนาดใหญ่ที่สุดตอนนี้อยู่ที่ 2.4 เมตร แล้วก็ กำหนดให้ตาดำของมนุษย์อยู่ที่ขนาด 5 มิลนะคะโชติมาตรต่ำสุดที่ตามองเห็นคือบวก 6 เดี๋ยวฉันกลับไปที่กระดาษนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวนิดนึงนะคะสีดำโอเค ก็ จากเมื่อกี้เราพบว่าอะไรนะคะ ไม่ โชติมาตรต่ำสุดที่จะสังเกตการได้คือ 5 นะคะล็อกของ do ส่วนด้วย di บวกด้วย 6 มันก็ 5 ล็อกของกล้องนั้นคือ 2.4 เมตรใช่ไหมคะหารด้วย 5 มิล ทำเป็นออเดอร์เดียวกัน คำตอบอยู่ที่ บวก 19.4 ค่านี้หมายความว่าอะไรก็คือ ต่ำที่สุดที่กล้อง ชุติมาตรนะคะ ที่กล้อง 2.4 เมตรจะดีเทคได้ แต่ถ้าบวก 23 ไม่เห็นแน่นอน แต่ท่านบวก 18 บวก 17 โอเคเห็นเพราะว่ามันสว่างกว่าขีดจำกัดที่ให้ไว้นะคะ มาที่หน้าจอหลักของเรา คุณสมบัติทางกายภาพอีกอย่างคือกำลังขยายของกล้องภาษาอังกฤษว่า magnification กำลังขยายนี้คิดจากความยาวโฟกัสของเลนส์ใกล้วัตถุนะคะคิดเทียบกับความยาวโฟกัสของเลนส์ใกล้ตา หรือเขียนเป็นสมการคณิตศาสตร์ได้ว่า FO ต่อ FE ชั้นตัวอย่างก็คือถ้าเลนส์ใกล้วัตถุมีความยาวโฟกัสเป็น 1,000 มิลลิเมตร คิดเทียบกับเลนส์ใกล้ตามีความยาวโฟกัส 10 มิลก็ 1,000 ส่วน 10 ก็จะอยู่ที่ 100 เท่านะคะกำลังขยาย 100 เท่านั่นเอง ขนาดของเลนส์ใกล้วัตถุนี้เป็นตัวจำกัดกำลังขยายสูงสุดนะคะ โดยการใช้กำลังขยายสูงที่เลนส์ใกล้วัตถุมีขนาดเล็กเกินไปก็จะได้ภาพคุณภาพมันต่ำแล้วก็มืด โดยปกติแล้วเราจะ ค่าสูงสุดหรือกำลังขยายสูงสุดที่ใช้งานได้จริงมีอยู่ประมาณเอา 50 ไปคูณด้วยขนาดของเส้นผ่านศูนย์กลาง ของเลนส์ใกล้วัตถุในหน่วยนิ้ว ยกตัวอย่างเช่นกล้องขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 100 มิลนะคะหรือ 4 นิ้วก็มีกำลังขยายที่ใช้งานได้ไม่เกิน 50 คูณ 4 ก็เป็น 200 เท่า ก็คือ แปลงมิลลิเมตรเป็นนิ้ว แล้วก็เอา 50 ไปคูณอยู่ได้แค่สูงสุด 200 เท่า ทีนี้แต่ถ้า เลนส์ใกล้วัตถุที่มีขนาดใหญ่มาก ถ้าใช้กำลังขยายซึ่งมากกว่า 400 เท่าก็จะเป็นการขยายภาพที่ดีเกินไปทำให้เห็นกระแสอากาศไปด้วย ภาพที่ได้ก็จะเบลอสั่นเหมือนกับเรามองดูปลาที่อยู่ในกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยว เพราะฉะนั้นนักวิทยาศาสตร์ก็เลยจะต้องสร้างกล้องโทรทัศน์ขนาดใหญ่นะคะบนยอดภูเขาสูงที่ซึ่งมีอากาศเบาบาง หรือส่งกล้องโทรทัศน์ออกไปยังห้วงอวกาศเพื่อให้ภาพที่ได้มีความคมชัดมากยิ่งขึ้นไม่มีผลพวงอันเนื่องมาจากบรรยากาศเป็นตัว สร้างอุปสรรคปัญหาขวางกั้นทางเดินของแสง ที่ตารางด้านล่างเป็นการเปรียบเทียบกำลังขยายของกล้องโทรทัศน์นะคะถ้าอยู่ในออเดอร์ 10-20 เท่าเป็นกำลังขยายต่ำปานกลางก็อยู่ที่ 20-70 เท่าแต่ค่าขยายสูงคือ 70-200 เท่ามันจะเห็นเป็นไงล่ะ ก็ ถ้ายิ่งกำลังขยายสูง field of view มันจะแคบลง แต่ก็ทำให้เรามองเห็นวัตถุที่มีขนาดเล็กๆได้ ก็ถ้ากำลังขยายมันต่ำมากก็เราจะใช้ดู field of view แบบกว้างๆนะคะ พารามิเตอร์ถัดมาคืออัตราส่วนโฟกัสหรือว่า focal ratio อัตราส่วนโฟกัสนะคะเป็นอัตราส่วนระหว่างความยาวโฟกัสของเลนส์ใกล้วัตถุกับเส้นผ่าศูนย์กลางของเลนส์วัตถุ นะคะ เป็นอัตราส่วนระหว่างความยาวโฟกัสของเลนส์ใกล้วัตถุกับเส้นผ่าศูนย์กลาง เพราะกำหนดด้วยอักษรเป็น F ต่อ shaft นะคะ กำกับอยู่บนเลนส์ตัวอย่างเช่น เลนส์ซึ่งมีเส้นผ่าศูนย์กลาง 100 มิล ความยาวโฟกัส 500 มิลลิเมตรก็ 500 ต่อ 100 ก็เป็น F per 5 หรือความยาวโฟกัส 1,000 มิล คิดเทียบกับเส้นผ่าศูนย์กลาง 100 มิล ก็จะเป็น F per 10 หรือ per 10 นะคะ ฉะนั้นการออกแบบกล้องโทรทรรศน์ให้เหมาะสมกับการใช้งานก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกใช้เลนส์ใกล้วัตถุที่มีอัตราส่วนโฟกัสอย่างไร ถ้ากรณีของ F ratio มันน้อยจาก f3 ถึง f7 ก็จะมีกรวยรับแสงซึ่งค่อนข้างกว้าง จะให้กำลังขยายต่ำ แต่ก็ให้ภาพที่มีความสว่างเหมาะสำหรับการใช้ดูวัตถุที่มีขนาดใหญ่นะคะ ที่มีค่าความสว่างน้อยๆ เช่นดาราจักรเป็นต้น แต่ถ้า F ratio มันมาก มีกรวยรับแสงแคบ จะให้กำลังขยายสูงก็เหมาะสำหรับดูวัตถุอะไรที่มันเล็กๆ มีความสว่างมากก็เช่นดาวเคราะห์เป็นต้นนะคะ